ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิต อุทิศพระชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลั่งทาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคนไทยไม่ใช่ชาติเป็นเชยไทยไม่เคยถอยร่นชนชาติศัตรูบางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพล้นมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติใด เพียงเลือดหยาดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้และถิ่นไทย พม่าบุกแล้วสู้มัน ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิต อุทิศพระชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลั่งทาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคนไทยไม่ใช่ชาติเป็นเชยไทยไม่เคยถอยร่นชนชาติศัตรูบางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพล้นมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติใด เพียงเลือดหยาดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้และถิ่นไทยงาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
เราจะสู้ยังไง พูดถึงว่าเราต่อไปเราจะสู้ยังไงเร็ว
เราจะสู้ยังไงพม่าบุกมาแล้ว
อ๋อ
เราต้องฟันหัวฟันหาง ตบหน้า
พยายามเข้ามา จะบอกว่า
พม่าบอกเราแหละ
เราต้องสู้แบบอะไรคะ
เราต้องสู้แบบ
สดใจเลยไหมสดใจเลยนะ
สุดใจสุดใจ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นคือว่า
เราสู้แบบสุดใจ
ชาวบ้านบางระจันก็เกิดความรู้สึกแบบว่าเลือดอะไรตาต่อตาฟันต่อขาดฟันไง
ปางระจัน ทาลิปไปด้วย
เดี๋ยวขอเล่นแล้วก็ ไม่หลินน่ารักบอก ติดแม่ลิ้นแล้วพ่อสมเกียรติภาพเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ให้ติดแม่ลิ้นถึงจะได้
จริงจริง หลายชั่วโมงติดมันได้ โอ้โห
มาแทนลูกแทนนะ
เบื้องหลัง
คิวแทนผู้หญิงเสร็จแล้วต่อไปคิวแทน
ขอสีบลูเบอร์รี่หน่อย ไอรินบลูเบอร์รี่อยู่ไหน
หมวกใช่ไหมผ้าใช่ไหม
ไอรินบลูเบอร์รี่อยู่ไหน
เสร็จหรือยัง
ขอบลูเบอร์รี่
พร้อมหรือยัง
มาแทนแทนมา
เดี๋ยวแล้วนะ
ล้างลูก เอาแทนมันต้องมีเชือกมันมีหลายอย่าง
สวยแล้วเฟอร์รี่ พร้อมยัง
แล้วค่ะ
ยางอีก
ยังค่ะเราต้องถ่ายรูปสิ่งให้มันปากแดงแจ๊ดๆก่อนค่ะ
ยังไม่แดงเลย
ยังไม่แดงค่ะมันเหลือขอบคอไอรินไอรินโอ้ยไอริน
ในกระเป๋า มาอยู่ด้วยกันได้ไหม
เสร็จแล้ว สวยดี